ในคลิปนี้เราจะมาตีบอส noob หนึ่งร้อย ตัวกัน และมาดูกันว่าผมจะได้ดาบโยรุกี่เล่มกันแน่ ซึ่งดาบโยรุมีโอกาส drop เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทุกคนอย่าคิดว่าโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดาบโยรุมันจะได้ง่าย ไม่เลยครับ มันได้ยากมากเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันยากขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตี หนึ่งร้อย ตัวให้ดูว่าผมจะได้มากี่เล่มกันแน่ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปเริ่มกันเลย การที่เราจะตีบอส noob ได้เนี่ยคือเราต้องมีหัว noob ก่อนนะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเลยนะ โอ้โห ต้องเสียเวลามาตีเอาหัว noob อีกนะ ซึ่งโอกาส drop มันเนี่ยก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเนี่ยโคตรยากเลยนะ นึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โห ยากจริง โอเค เดี๋ยวเรามาตีเอาเลยแล้วกันทุกคน จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมว่าตัวแรกเนี่ยยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นผลน้ำแข็งนะ ผมยังไม่ใช้เป็นผลหายตัวทุกคน จะได้หรือไม่ได้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย คือตัวแรกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมก็ตีไปแล้วนะทุกคน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย ตีไปสิบตัวไม่ได้สักลูกเลย โอ้โห ดูดิ ดูเกมมาทำอ่ะทุกคน ยากจัด คราวนี้ก็น่าจะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย มันเล่นผมอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมตีมาครั้งที่สิบแล้วนะครับ มันยังไม่ได้สักลูกเลยนะ บอกไว้เลย เฮ้ย ได้แล้วนี่ไง โอ้โห กูจะดีใจทำไมวะเนี่ย ยังไงเราก็ต้องตีไปจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อยลูกนะครับ ตอนนี้ผมได้แค่ลูกเดียวนะ ขออีกลูกได้ไหม ได้หรือเปล่า ได้ถือขอร้อง โอ้เอ้ย เอ้ย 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 ไม่ได้ โอ้โห ได้ทุกคน ตั้งแต่ที่มัน drop ลูกที่สองเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้เลยทุกคน ไม่มีวี่แววว่าผมจะได้เลยนะ คือตอนแรกผมคิดว่ามัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ไม่ใช่เว้ย มัน สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ไง ไม่ ไม่ได้ โอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าอะไรวะ ไม่ ไม่ได้เลยอ่ะ นึกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ คราวนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห แม่ง โอ้ยากจริงนะทุกคน ต้องมาเร็ว โอ้โห ยากจริงว่ะ เกินไป หรือว่าเราจะไปตีบอส noob ก่อนดีทุกคน จงมาจง โอ้โห โอ้ ได้อุปกรณ์เสริม โอ้ ไม่เอา ผมมีอยู่แล้วนะ เอามาทำไมวะเนี่ย พอเถอะ สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดิ พอผมไม่อยากได้มันก็มาให้ผมอ่ะ คุณจำคลิปที่ผมหานี้ได้ไหม หาของทุกอย่างที่อยู่ในแมพมีมซี ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ยากมากเลยนะ ชึบ ได้ไหม เออ มันต้องแบบนี้ดิไว้น้อง ครั้งที่ ยี่สิบ แล้วครับ ผมจะได้ เฮ้ย ได้เว้ยทุกคน ได้แล้วนี่ไง สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กูละท้อเลยกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมึงเนี่ย และในที่สุดผมก็ตีหัว noob ได้ สิบ หัวแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าแค่นี้เนี่ยมันน่าจะพอแล้วนะครับ น่าจะนะ แต่จริงแล้วมันก็ไม่พอหรอก แค่อยากลองเฉยๆ เผื่อผมดวงดีไง โอเค เดี๋ยวเรามาเสกบอส noob กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตีบอส noob กันนะว่าผมเนี่ยจะได้ดาบโยรุหรือเปล่านะครับ ถ้าผมได้เนี่ย ผมจะ ผมจะ จะอะไรดี ไม่รู้คิดไม่ออก และนี่สินะคือบอส noob ที่จะมาต่อกรกับเรา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเราเนี่ยได้ต่อกรกับบอส noob เนี่ยไปหลายรอบมากเลย และก็บอส noob มันก็ได้พ่ายแพ้ให้กับผมไปหลายครั้งต่อหลายครั้งเลยแหละครับทุกคน ก็เพราะว่าอะไร มันแพ้ก็เพราะว่าผมเนี่ยเป็นราชาโจรสลัดที่โหดที่สุดในแมพมีมซีนั่นเองนะครับ เออ อวยตัวเอง อวยตัวเองเข้าไป เรามาดูกันว่าบอส noob ตัวแรกเนี่ยผมจะได้ดาบโยรุเลยหรือเปล่า แต่ว่าถ้าผมได้เนี่ย ผมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีที่สุดแล้วนะ ไม่ได้หรอก ยังไงผมก็ไม่ได้ทุกคน ไม่มีหรอกว่าครั้งแรกเนี่ย นั่นไงเห็นไหม ไม่มีเลยว่าครั้งแรกนี่ผมจะได้ ไม่มีทางนะครับ เพราะงั้นแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังนะฮะ ตัวที่เก้าเสกเลยครับ ซึ่งตอนนี้นี่ผมเหลืออยู่ประมาณแปดหัวนะทุกคน เรายังมีโอกาสที่จะ รู้อยู่นะครับว่าในแปดหัวเนี่ยผมจะได้หรือเปล่าไอ้ noob มึงเอามาเถอะดาบโยรุอ่ะที่มึงถืออ่ะเอามาให้กูเถอะมันอยู่กับมึงอ่ะมันไม่โหดเลยโอ้โหมึงจะ stun อะไรนักหนาวะแต่ว่าผลน้ำแข็งเนี่ยก็ใช้ดีนะทุกคนกับการฆ่าบอส noob นะลองใช้ดูโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นเราเพิ่งจัดการไปแค่สองหัวนะครับอย่าลืมว่าในคลิปนี้เราต้องตีบอส noob ให้ถึงหนึ่งร้อยตัวไม่ต้องเสียใจในหนึ่งร้อยเนี่ยเราต้องได้แน่นอนยี่สิบเล่มหัวที่แปดเสกเลยครั้งนี้ต้องได้แล้วครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของเรานะมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าเออทำไมเราต้องมาดูกันว่าด้วยว่ายังไงทุกคนก็ต้องดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากการตีบอส noob นั่นเองซึ่งตอนนี้ที่ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นผลอื่นนะทุกคนยังใช้เป็นผลเอ่อผลน้ำแข็งอยู่เลยไม่บอกเลยว่าผลน้ำแข็งเนี่ย combo ได้แบบโคตรจะน่ารำคาญนะถ้าเอาไป พี วี พี เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่กับพี่พี่ combo ไม่เป็นนะครับครั้งนี้จะได้หรือไม่ได้โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยเกินไปไหมบอส noob ตัวที่สามผมก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับดาบยูรุนั่นเองโอ้โหแม่งได้ยากจัดเลยทุกคนตัวที่สี่ผมต้องได้แล้วโอ้โหไม่ได้เฮ้ยเกินไปโอกาส drop มึงเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ก็เป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะได้หรือเปล่าถ้าผมได้นะผมจะแก้ผ้าวิ่งรอบบ้านเลยทุกคนถ้าไม่เชื่อก็ให้ผมได้สิยังไงผมก็ไม่ได้หรอกถ้าได้ผมไม่กล้าพูดแบบนี้แน่นอนเอ้ย drop จึ๊บโอ้โหมึงตายยากชิบหายเลยบอส noob โอ้โหไม่ได้ว่ะครั้งที่ห้าผมก็ไม่ได้นะครับผมยังเหลืออีกห้าหัวนะที่ผมมีตอนนี้ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนมาใช้เป็นผล X มันตะคีแล้วนะครับหรือว่าเป็นผลไฟนั่นเองนะครั้งนี้กูจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยตัวที่หกนะตัวที่หกต้องได้แล้วมั้งยังไงก็ไม่รอดแน่นอนโดนบอลโอ้โหไม่ได้โอ้โห ไม่ได้เออไม่ได้ก็ไม่ได้วะตัวที่เจ็ดก็ไม่ได้นะครับผมโอ้โหตัวที่สิบได้หรือเปล่าตัวที่สิบหัวสุดท้ายโอ้โหไม่ได้หมดแล้วนะครับทุกคนสิบหัวก็คือไม่ได้สักเล่มเลยนะครับไม่เป็นไรผมว่าสำหรับผมเนี่ยสิบหัวเนี่ยมันน้อยไปทุกคนยังไงมันก็ไม่ drop อยู่แล้วนะแต่อาจจะมีทุกคนแต่ว่าส่วนน้อยแบบน้อยมากๆเลยครั้งนี้ผมว่าผมจะตีเอาหัวโน้มให้ได้เยอะๆก่อนนะได้หรือเปล่าตัวแรกโอ้ไม่ได้โอ้ ไม่ได้โอ้เกมกากโอ้เกมกากมากเลยผลไฟก็ไวเหมือนกันนะเฮ้ยโอ้โหเอามาทำไม มันมาอีกแล้วอุปกรณ์เสริมทุกคนมันมาอีกแล้วว่าอยากได้หัว noob เหลืองๆอ่ะหัว noob ที่มันเป็นสีเหลืองๆเอาไว้เสกบอส noob อ่ะมึงเข้าใจหรือเปล่าจะได้หรือเปล่านะครับเออมันต้องแบบนี้เดี๋ยววะเกมดีเกมที่เรารักแบบนี้ที่มันจะได้คุ้มค่ากับเกมที่เรารักแบบนี้ที่เล่นมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าเกมมันดีแบบนี้ไงใครล่ะนี่ เฮ้ย ลืมบอกไปทุกคนคือตอนนี้ผมเข้ามาในเซิร์ฟวีนะครับแต่ว่ามันจะมีแค่คนที่เป็นเพื่อนกับผมเท่านั้นนะที่เข้ามาได้ก็ไม่เป็นไรให้น้องเขามาช่วยผมละกันทุกคนโอเคตอนนี้ผมมีหัว noob ประมาณยี่สิบเก้าหัวนะครับผมว่ามันอาจจะได้แน่นอนได้แน่นอนแหละเออได้มันต้องได้แหละเออถ้ามึงไม่ได้นะมึงต้องมาเคลียร์กูแล้วนะไอ้คนสร้างเกมตัวนี้ก็เป็นตัวที่สิบเอ็ดแล้วนะครับที่เราได้ต่อกรกับ noob มาเนี่ยก็ยังไม่ได้สักเล่มเลยนะผมหวังว่าครั้งนี้เราอาจจะได้นะทุกคนมาเถอะ noob ต้องได้แล้ว noob ได้แล้วดาบโยรุเอ้ยโอ้โหไม่ได้เว้ยทุกคนได้อุปกรณ์ซื้อมาตีมาตั้งนานมันเพิ่งออกมาทุกคนก็ก็ดีเออดีอยู่ดีอยู่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ผมจะได้เพราะว่าผมได้กินได้กลิ่นดวงของผมดวงของผมมันมารวมกันอยู่ตรงนี้หน้าที่แห่งนี้ผมต้องได้โอ้ยโอ้ยก่อนเอ้ยไม่ใช่โอ้ย noob โอ้ นี่แน่ไฟอะไรก้าต้องได้แล้วเฮ้ยเออมันต้องแบบนี้ดิวะเกมที่เรารักดาบโยรุที่กูตีมาเอ่อตัวนี้ตัวเท่าไหร่ตัวที่สิบสองผมได้ดาบแล้วทุกคนตีมาสิบสองตัวถึงจะได้นะครับตัวที่สิบสามไม่ได้ว่ะตัวที่สิบสี่ไม่ได้ตัวที่สิบห้าก็ยังไม่ได้โอ้โหเกินตัวที่สิบหกตัวที่สิบเจ็ดแล้วครับครั้งนี้ได้หรือโอ้โหไม่ได้เจอคนดีครับทุกคนคือน้องคนนี้เนี่ยเขาได้ให้หัวโน้มมาประมาณยี่สิบสองหัวเลยนะก็ถือว่าแม่งโคตรเยอะเลยก็ขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวผมจะขอรับไว้แล้วกันนะยังไงผมก็ต้องเอาอยู่แล้วเนี่ยของฟรีอ่ะเออไม่เอาได้ไงเรามาลุยกันต่อเลยทุกคนคือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สิบแปดแล้วนะเราน่าจะได้แหละ โอเคสิบแปดก็ยังไม่ออกมานะทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนี้ผมตีมาประมาณสามสิบห้าตัวแล้วนะทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยตัวที่สามสิบห้ามันจะออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละสาธุขอให้ออกด้วยได้หรือเปล่านูบได้โอ้โหได้ค่าหัวโอ้โหได้ค่าหัวแต่ว่าไม่ได้ดาบนะครับคนนี้อีกแล้วทุกคนคือครั้งนี้เนี่ยเขาให้ผมมาประมาณสิบเก้าหัวนะผมเลยอยากจะให้รางวัลสักนิดหนึ่งนั่นก็คือหันหลังมาเดี๋ยวพี่จะให้รางวัลนะน้องไปไหนน้องมานี่ดิพี่จะให้รางวัล น้องโอ้ยน้องมานี่ดิน้องไปไหนหนีพี่ทำไมเนี่ยอ้าวหายไปแล้วทุกคนอยู่ไหนวะ ไปนู่นแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปอะไร <laughs> โอ้โหอะไรไม่อยากได้รางวัลจากพี่เลยเหรอวะเนี่ยน้อยคนนะที่จะได้รางวัลจากพี่นี่น้องหันหลังมาแค่หันหลังมาแค่นั้นเองโอ้ยน้องหายไปไหนวะน้องโอ้ยโอ้ยจอกูเป็นที่อะไรเนี่ยหันยากมากเลยทุกคนมานี่มาแอบทำไมตรงนี้จ้าน้องพี่จะให้รางวัลครั้งนี้อาจจะรอดแต่ครั้งหน้าพี่ไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนพี่จำชื่อไว้แล้วว่าชื่อว่าอะไรสามสิบหกแล้วครับตอนนี้ได้เอ้ยโอ้โหได้อุปกรณ์เสริมมาป่ะคือไม่ต้องการอ่ะอยากได้ดาบได้ยินหรือเปล่าว่าอยากได้ดาบอ่ะครั้งที่สามสิบเจ็ดแล้วครับได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ว่ะตัวที่สี่สิบแล้วครับผมโอ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรนี่ต้องได้แล้วทุกคนเพราะว่าเราตีมานานมากแล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้มาใช้เป็นผลโมจิแล้วนะครับผมเขาบอกว่าผลโมจิเนี่ยก็ใช้ดีดีมั้งนะก็แล้วแต่คนนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้โอ้โหไม่ได้นะครับผมครั้งนี้ก็ไม่มีอะไร drop เลยลองผลน้ำดูหน่อยทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยเอาผลน้ำมาฆ่าบอสเลยนะซึ่งผลน้ำเนี่ยเราสามารถขัง noob ได้นี่แบบนี้เลยทุกคนแต่ว่าก็แป๊บเดียวนะคนมันไม่นานนะครั้งนี้ก็ยังไม่ drop นะทุกคนโอ้โหเอาดาบโยรุมาฉันต้องได้แล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยยังไม่ได้แล้วทุกคนนานเกินจะบอกนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะได้ดาบโยรุแค่เล่มเดียวตั้งแต่ที่ผมได้เล่มนั้นมาน่ะก็ไม่เคยได้อีกเลยนะโอ้โหโอกาส drop มึงมีหรือเปล่าล่ะหรือว่ามึงลืมปรับให้มันได้ง่ายๆขึ้นวะเนี่ยมันยากเกินทุกคนในตอนนี้ผมเหลือโฮนุบแค่ห้าสิบเอ็ดลูกเองนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตัวที่ห้าสิบกันเลยทุกคนโอ้โหยังไม่ได้เลยนะดาบโยรุเนี่ยมันก็เป็นแค่ดาบกลางๆกากๆเดี๋ยวมันจะได้ยากอะไรวะทุกคนใช่ไหมครั้งนี้ผมว่าผมได้แล้วแหละเพราะว่าผมได้กินกลิ่นดวงผมมันเริ่มมารวมตัวกันตรงนี้อีกแล้วทุกคนโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยยากเกินนูบฉันขอจะได้ดาบกลางๆเฮ้ยโอ้โหกูตกใจกูนึกว่าผมได้ดาบทุกคนไม่ใช่มันเป็นแค่อุปกรณ์เสริมนั่นเองซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ drop ต้อง drop แล้วดาบโอ้โหไม่ได้ drop ไม่ drop ไม่ drop อีกแล้วโอ้โหได้หรือเปล่า โอ้โหช่างมันได้โอ้โหเกินไปต้องมาเลยโอ้โหไม่ drop เกินดูมันยากอย่างวะและในตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเจ็ดสิบตัวแล้วครับผมแล้วก็ไม่ได้สักเล่มเลยนะโอ้โหแม่งยากจัดทุกคนยากจริงไอ้บอสตัวนี้ดิมันก็ตายยากซะเหลือเกินดิโอ้โหบอสนบบ้าอะไรวะตีคนเดียวด้วยทุกคนมันเลยช้านะครับ เฮ้ยโอ้โหยังไม่ได้เลยโอ้ยตายเถอะตัวที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับผมได้หรือเปล่ายังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละเออไม่ต้องคาดหวังทุกคนไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับผมครั้งนี้ต้องมาต้องมาต้องออกแล้วทุกคนมันนานขนาดนี้มันต้องโอ้โหและครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เราไม่ได้ดาบยูรุนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมเราก็ไม่ได้เหมือนกันตัวที่เจ็ดสิบห้าโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยและในตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ยี่สิบห้าหัวเองนะครับผมก็จะครบหนึ่งร้อยหัวแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ drop เลยนะทุกคนคือเราได้หนึ่งเล่มเองนะนอกจากนั้นไม่ได้อะไรเพิ่มเลยอ่ะเจ็ดสิบหกไม่ได้โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดไม่ได้เหมือนเดิมเจ็ดสิบแปดก็ยังไม่ได้เจ็ดสิบเก้าโอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมเลยแปดสิบได้หรือเปล่าทุกคนครั้งที่แปดสิบเนี่ยเราต้องโอ้โหไม่ได้เออมึงไม่ต้องให้กูก็ได้มึงให้กูแค่เล่มเดียวนั่นแหละนอกจากนั้นมึงก็ไม่ต้องให้อะไรกูเลยตัวที่แปดสิบห้าผมจะได้โอ้โหก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมอะตัวที่แปดสิบเก้าแล้วครับทุกคนจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแปดสิบเก้านะไปต่อกันที่เก้าสิบกันเลยในตอนนี้ผมเหลือแค่สิบตัวสุดท้ายผมขอแค่ดาบยูรุเท่านั้นทุกคนคิดว่าผมจะได้ไหมในสิบหัวนี้ซึ่งถ้าผมไม่ได้นะคือในคลิปนี้เนี่ยผมได้แค่ดาบยูรุแค่เล่มเดียวเองนะทุกคนคือมันไม่คุ้มนะเวลาที่เราเสียไปอะเก้าสิบจะได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมเก้าสิบเอ็ด ไม่ได้เหมือนกันเก้าสิบสอง ก็ยังไม่ได้นะฮะเก้าสิบสามตรงนี้อันนี้ต้องมาแล้วทุกคนอันนี้มันนานโอ้โหไม่ได้เกินไปทุกคนเก้าสิบสี่ไม่มีเหมือนกันเลยเก้าสิบห้าอันนี้ก็ก็ก็ไม่ได้อีกแล้วเก้าสิบหกต้องมาแล้วทุกคนเก้าสิบหกเนี่ยมาเถอะเออเอารางวัลมาบอกโอ้โหไม่ได้เก้าสิบเจ็ดแล้วครับผมต้องมาหน่อยโอ้โหไม่มีเลยตัวที่เก้าสิบแปดแล้วครับทุกคนโอ้โหยังไม่ได้นะฮะใกล้จะหมดแล้วทุกคนเก้าสิบเก้าจะได้หรือเปล่ามารอลุ้นกันครับถ้าผมไม่ได้เนี่ยก็คือได้แค่เล่มเดียวสาธุขอให้ได้เถอะหนึ่งร้อยตัวกูจะได้แค่เล่มเดียวมันไม่ได้นะทุกคนเก้าสิบเก้าเนี่ยต้องได้แล้วตัวที่เก้าสิบเก้าต้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยได้เลยทุกคนนี่ไง drop แล้วครับผมดาบโยรุก็คือเล่มที่สองนั่นเองนะคือเราตีมาใกล้จะร้อยตัวแล้วนะมันเพิ่งได้เล่มที่สองอ่ะ <laughs> แต่ก็ยังดีทุกคนที่มันเหลือให้เราหนึ่งตัวเอาไว้ลุ้นนะว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านั่นเองและแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนึ่งร้อยแล้วนั่นเองนะครับที่ผมจะได้ไปพักผ่อนสักทีนะโคตรนานเลยนะกว่าจะตีมาถึงหนึ่งร้อยตัวเนี่ยทุกคนถ้าไม่เชื่อทุกคนก็ไปตีเอาเองละกันนะครับมาดูกันว่าตัวที่หนึ่งร้อยหรือว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ดาบโยรุหรือเปล่าทุกคนอีกนิดเดียวเราก็จะรู้คำตอบแล้วว่าเราจะไม่ได้ว่ะโอ้โหตัวสุดท้ายมันไม่ drop เลยทุกคนผมตีมาหนึ่งร้อยตัวเนี่ยได้แค่สองเล่มเองนะครับโคตรยากเลยอ่ะโอ้โหโอกาส drop มันเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ใช่อ่ะ ศูนย์เปอ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่านะทุกคนก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปแล้วก็คือผมได้มาแค่สองเล่มเองนะครับสำหรับการตีบอสNOOBร้อยตัวเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะฮะตีมาแบบแม่งโคตรนานเลยนะฮะ